เฮวอร์เร hey ียร Chan, ์เวิลคัมแบคทูดอกจันแบงคอกแบทเทิลเทคดอกจันเดอะแชนแนลแวร์เมทัลมิตรเมเฮมแอนทัคติกส์อาร์ฟอร์ดอินฟายทูเดย์เมื่อได้วิ่งดิฟอินทูดอกจันเทรนนิ่งรีเจนเมนสำนิวรีครูดดอกจันเอดิเทลลุกแอดฮาวกริปปิลอสอาร์ฮาเดออินทูแบทเทิลฟิลด์เรดดี้เมทวอร์เรียร์เวลท์ยูเอคลาเนลยอเลสออร์แอนด์อินเนอร์เอสพาริเบลดิสอิสวันยูดอนวันหน้ามิสเลสคิปติ่งออฟวิดเดอะสตรัคเจอร์ออฟเดอะเทรนนิ่งโปรแกรม DISEN ยูร์สแตนดาร์ดทิวทอรี่เอฟลัฟอิตส์เอลเลเยอร์โปรเกรสซีฟคัริคูลัมเมื่อทอล์กอินเอฟเวอรี่ทิ่งฟรอมเบสิกโคคพิตโอเรนเทชันแอนด์เนื้อรอบฟีดแบ็กสิงซิงทูไลฟ์ไฟล์ซิมูเลชันแอนด์ยูนิตโคเฮชันบริววอตอิมเพรสเซ็ดมีมอสอิตส์ฮาวเดอร์ิจเมนต์มิร์รเอ็กชวลโลเวสเทรนนิ่งฟรอมแฟกชั่นไลท์เฮาส์ตีนเนอร์แอนด์แคลนโกสเบรแทสเอลเลเยอร์เอฟเฟกต์ทูรูดดิสอินแคนนอนวิชแม็กอิตฟีลอิมเม This ISN just s t r a p p i n g into a giant robot and pressing fire. It's muscle memory, s i t u a t i o n a l awareness, and split-second decision making under pressure. This training does a good job of laying that foundation. Let's talk simulation. The program f e a t u r e a range of sim m o d u l e and each one is tailored to build a specific skill set. You got urban warfare training with sensor ghosting, long-range targeting challenge with heat management scenarios. แอนอีเวนไบโอสเปซิฟิกเทรนอะดัปเตชันเดอร์สโนแมปเอสเปเชียลลี่บรูทาวมูฟเมนต์เพนัลตีโค้ดสตาร์เอชชูเวอรีเรียลิสติกแอนเชิลเอาท์ทูเดอะอินคลูชชั่นออฟไนออฟยูจะประหลาดใจกี่เทรนนิ่งรีจิเม้นต์สกิปโลวิซิบิลิตี้คอมแบตเดชวันเดอร์โทรยูอินทูเดอะดิฟเอ็นพรีลีกอินออนอินแฟร์แอนเซนเซอร์สวีฟสกิลอโลนดัดคายออฟดีเทลอีสวอซิพาร์เรตแคชวลซีมฟรอมทรูเมดวอร์เรียลพรีพี อินดิวิเดอลสกิล์อ่าร์สำคัญแต่ดิสโปรแกรมดีเอสเอนอิกน์เดอร์ทีมไดนามิกเดอร์สควอัดเบสบริวอ่าร์ซัมม์ออฟเดอะเบสไอฟ์เซ็นในเอเทรนนิ่งโมดูลรีค루ตเลิร์นโรดิสตริบิวชันสกาวบล็อเรอร์สไนเปอร์และฮาวทูโรเตตแอคเรชันเมนเทนฟอร์เมชันอินเตกริตีและโฟลแบ็กวิดอัลครัมบริงวันพาร์ติคูล่าไฮไลท์เดอร์ไลฟ์ไฟจอยเอ็กซ์เซอร์ไซส์วิดเวทีแรนพิลอัลต์แอ็กติ้งแอสแอคเรช์เออร์อิทส์เอฮาร์ชเลนนิ่งเคิร์ บัดท่า no, ส์เดอะพอยต์เดอะเอไอไอเอสเอ็นดัมเบดดาวเดฟแลงคิดแอนด์อีเวนเอ็กโคลอิดเทรนด์เบเตอร์แดนมอสพีวีพีแมเช่อันอื่นๆคีย์ฟีเจอร์เฮียอีส์เดอะอุปกรณ์ออเรนเทชันอิทส์นอตจัสเฮียส์ยูเอพพีซีโกนัดโน้เดอะรีค루ตโก้ทรูคาลิเบอเรชันเอ็กซ์เซอร์ไซส์เวบป้อนฮีทเคิร์ฟซิมูเลชันแอนด์อีเวนไลฟ์ดิสมานลิงออฟออโต้แคนนอนซิสเต็ม This level of mechanical familiarity adds to the realism and t e a e h e s new p i o ็อ s ทูเรสเ e c t t ดอ e คอมเพล t กซิตี้อ i ฟ r ด d ะ e ร d อน e ยสเ e c ับเบอร์ targeting computer to o o no shortcut. now let's talk about the passing this could f a i i l y be e n overwhelming but the creator found a good rhythm they alternate b i t w e e n theory and action to avoid fatigue and each module builds logically on the last that said Complete newcomer might still feel a bit overloaded at first, especially in the tactical analysis section. But stick with it, and it pays off. Also worth noting, the voice acting and narration throughout are top-notch, clear, authoritative, and never condescending. It's like being drilled by a commander who actually wants you to succeed. Now, it's not all perfect. I would feel like to see more faction-specific training modules, like. Imaging a draconis combine steel focus bootcamp or a J falcon aggressive at all costs. The core content is great, but some variation based on player alignment would elevate t h i s from great to legendary. And while the sim AI is good, a company of mode for recruit e s q u a d would be incredible. Practicing tactics with actual p l a y e r instead of b o t t a s t the future. s o เ e อ r ์ d o สดอกจัน training regimen for new recruit ดอกจัน land o t the battlefield hierarchy? In my book, This is a must-watch and must-play if y o u serious about mastering battle tech, or even if you just make curious. The attention to detail, the faithful integration of l o w and the strong educational design make this one of the best introductory experience available right now. I'm giving it a solid ดอกจันดอกจัน9 out of 10 d ดอกจันดอกจัน knocking off just one point for limited fractional variety s t i l l w e t h e r you new to the cockpit or a veteran coming out of stasis this is w o r t h y o u r t i m e that's all for today folks if you train with this module or have your own story from the simport drop them in the comments i read every one and if y o u digging the content smash that like button like a g r a t e f e r to the cockpit and subscribe for more tactics battle review And all things b a t t l e t e c h straight from Bangkok, until next time, stay sharp, stay sin, and keep your reactor cool. ดอกจัน Bangkok Battentech ดอกจัน signaling of